พรุ่งนี้มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมอ่ะไอ้สัตว์
ดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ TEKOvertv วันนี้มาเล่น เล่นอะไรสักอย่างครับ เล่น Rov นี่นะครับ อยู่กับน้องของน้องของไอ้เฮียนี่นะครับ มันเป็นเด็กปากดีครับ ก่อนจะไปเริ่มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อีกอย่าง ผมมาแกล้งกากครับ
กด กดดีเย็นมากเลยมึงก็กดสิ
<laughs> กดดีใช่เฮีย ฮะ
กดสิเย็ดแม่
โอ้โหจากกระโปก
มึงเข้าเกมนั่งแหละสัตว์
<laughs>
พรุ่ง พรุ่งนี้มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมอ่ะสัตว์ ถาม มึงแพ้มึงได้แพ้กูไอ้สัตว์ มึงเหี้ยอะไร
เหรอ
มึงเด็กไหนมึงมึงอยู่โรงเรียนไหน
ก็มึงก็ไม่เข้าใจหรอกเว้ย เด็กเหี้ย
เด็กเหี้ยอ่ะ เด็กเป็ดควายอ่ะ
เป็ด
เด็กเป็ด เด็กเหี้ยควายสัตว์ก็เปิดหน้าแหก
เด็กเหี้ย เข้าใจป่ะ อ่อนให้หน่อยนะตานี้ไม่เก่ง
เล่นเป็น
ไม่ไม่เป็น ใช่กูเล่นไม่เป็นจบไหม
ไม่ต้องอ่อน
ตานี้มาแกล้งกากนะครับมาแกล้งกาก
ไม่อ่อนหรอก ไม่ มาดีมาดี
ผมก็คงต้องแกล้งกากไปก่อนนะ
เข้าป้อม
กูตาย เอายังไง ไม่อ่อนให้ก็ได้ แต่กูจะอ่อนให้ก็ได้นะ ให้ให้อ่อนให้ไหม ไม่อ่อนให้มึงแพ้นะ
อ่อน ให้หน่อยอ่อนให้ดิ เด็กเป็ด
ไอเด็กไอเป็ดยึดแม่ง
แม่มึงตายไงสัตว์ ตาย
โอ้โหยึดโด้แม่ง
เดี๋ยวเขาป้อมไป เดี๋ยวเขาป้อม ไอเด็กเป็ด
มึงอ่อนให้ไม่ได้แล้วสิเนี่ย
ไอเด็กเป็ด
นะ
วุฒเออเออเอาดิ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  โอ้โหกากจัด
เหรอ คราวนี้กูอ่อนให้เองนะ คราวนี้ขออ่อนให้
โอเค มึงไอเด็กเป็ดเหี้ยหุบปากดิ
ไอเด็กปากดี
หุบปากดิ
มึงอะ เออไอ้สัตว์ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม เด็กเหี้ยครับ เด็กเหี้ย ผมจะไม่อ่อนให้เขาแล้วครับ ผมจะเอาจริงแล้วนะ
วิ่ง ไอ้นี่มึงพูดดิพูดดิ เล่นหนังกากอ่ะ หาในพูดไอ้เหี้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พูด
สี่ สาม
ไก่ไม่พูด ไก่ไม่พูดอ่ะ ไก่ไม่พูดได้ ไก่ไม่พูด เป็นก็ป๊อต คนนี้เขาป้อน นี่เขาป้อมก็เล่นเขาป๊อต เป็นอย่างป๊อตอ่ะ เพิ่มเรื่อง
คราวนี้ผมจะมาแกล้งกากเองนะครับเนี่ย เอ้ย แกล้งกาก แต่ผมคงไม่เอาจริงแล้ว ผมจะแกล้งกากอย่างเดียวอะ ดูจากท่าทางเขาผมควรจะแบบไหนดีล่ะ
แม่งตายไงเหี้ย พูด มิ่ง ฮี
ผมก็ปิดไมค์ด้วยนะครับเนี่ย มันได้ยินเหรอ
บอกหาพ่อหาแม่มึง
มันได้ยิน จริงๆ นายกูแตกอะ เฮ้ยผมผมมาแกล้งกาแล้วครับ มาปั่นเด็กเกรียนดีกว่า <laughs> อือหือ ว่าไงเด็กเป็ด
เหี้ย ไฟป่ะ มีฟรีไฟป่ะ ไหม
กูไม่เล่นกับเกมขยะนั่นหรอก
ป้อมมันจะแตกแล้วนะ
กูไม่สนกูมาเกลียนมึงเฉย
กินเหี้ยเลย ผู้คุย เล่นโคตรกากอ่ะ เอา
ๆก็บอกแล้วไงว่าตานี้ แค่ลองเจอกันเฉยๆไม่ได้เอาจริงสักหน่อย
แล้วจริงอะ
เข้าใจไหม
งั้นเด็กเหี้ยไอ้สัตว์เด็กเป็ด
เด็กเหี้ย
มึงอ่ะเด็กเป็ด
มึงอะเด็กเป็ด
เด็กเป็ด เด็กตัดบอก บอกไว้เหี้ย เล่นก็ปอน เล่นก็อ่อน
บอกว่าไงเหรอ
อ่ะเขาป้อมทำไมอ่ะเขาป้อมอ่ะโคตรกากอ่ะโคตรกากโคตรโคตรกาก
ว่าไงเหรอ ใจให้มึงเข้าป้อมไงเข้าใจเปล่า
กาก กาก
อีกอย่าง
โคตรกากเขาป้อมมาโคตรกาก
กูไม่เอาจริงนะกูขอบอกกูยังไม่ได้เอาจริงเลย กูแกล้งเกลียนมึงเฉยๆ
เกียร์น่ะป้อมมึงอ่ะจะแตก เกียร์ ป้อมมึงอ่ะจะแตกมึงเห็นไหม
ป้อมึงไง เออดีกว่าพี่มึงอีกพี่มึงนี่แป๊บเดียวแม่งแตกแป๊บเดียวไม่แตกสักที
วที่ที่ที่
เอ้าตายแล้ว
มันก็ค่ะ
เอาป้อมแตกเหรอป้อมแตกเหรอ
เออดีแล้ว
หรือป้อมแตกเหรอป้อมแตกเหรอ
สำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้แค่มากินเด็กเกรียนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ
อย่าอย่ากดกดติดตามเข้ามาในตัดไอ้เหี้ยเป็นก็ป๊อตไอ้ตัด เป็นก็ปอด
แม่ง
เป็นก็อ่อน
แพ้แพ้เหรอแพ้เหรอ <laughs> เมื่อกี้มึงเล่นกับน้องกูน่ะแต่กูเล่นให้มัน
ไอ้สัส